เร็วๆจะได้เสร็จเสร็จ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ ลินลินอยากเป่าเค้ก ลินอยากเป่าเค้กวันนี้เป็นวันที่ลินอยากเป่าเค้กนะคะ ดูสิคะ เราเตรียมเค้กกันตั้งนานแล้วเนี่ย มีคุณปู่คุณย่ามาเที่ยวหาด้วย ปู่คุณย่ามาหา หลานๆด้วยค่ะ ดูดิ ซื้อสระน้ำมาให้ด้วย แล้วเราก็จะมาเป่าเค้กด้วย เรารอเป่าเค้กนานมากเลย
ไป
เดี๋ยวเรา
มันจะละลายแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพี่หญิงโอ้พี่หญิงอยากเป่ามากเลย เดี๋ยวเราให้พี่หญิงเป่าดีกว่าเนาะ นะเอาไหม
เอาเลยเอาเลยช่วย
เอาไหมดูดิเค้ก เค้กน่ากินมากเลย ดูสิคะ โอ้
เจ็บ
เดี๋ยวทำตาดีๆลูก น้องยก Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. พร้อม
Birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอ้ย
Happy birthday.
เอ้ย
ยกหัวด้วยยกหัวด้วย
เอ้ย
Day to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขยับลง ด้วย ไปเลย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 
เป่าเลยค่ะ สุขสันต์วัน คุณปู่คุณย่ามาเที่ยวหาน้องลินลินค่ะ
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย
Happy birthday, Happy birthday to you.
ไปเลย
เอ๊ชัยโยด้วยชัยโย หมดหมดหมด โอ้โห
กินเทียนเลย
เดี๋ยวเรามาหั่นเค้กกันนะคะ
ชิมชิมชิม ไหมกินก็ไปเอามา
เดี๋ยวเรามาตัดเค้กกันนะคะ
อุ้ย
ขอให้น้องลินลิน เป็นเด็กดีชัยโย มีความสุขอ่ะ หั่นเค้กไปแล้วนะคะ